สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้หลานอยากกินข้าวเหนียวมูน กินกับมะม่วงสุกฮะ เดี๋ยวทำให้เขาสักถ้วยหนึ่งฮะวันนี้ เดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนทำกะทิราดก่อน ทำกะทิราดหน้าให้เขาก่อนครับ ทำกะทิราดหน้าให้เขาหน่อยหนึ่งก่อน แล้วค่อยมามูนข้าวเหนียวครับผม บ่นเมื่อคืนนี้บ่นว่าอยากกินอยากกินจะให้ทำให้เพราะว่าเมื่อคืนนี้มันไอ้นี่แล้วฮะมันดึกแล้วกินของหวานแล้วเดี๋ยวอ้วนก็เลยบอกเขาอย่างนี้เลยมาทำให้เขาตอนเช้า ทำกะทิราดให้เขาก่อนครับ เหนียวพอแล้วฮะกะทิราด ไว้ก่อนนะ พอดีครับผมรสชาติออกเค็มๆ ที่เดี๋ยวเราใส่ถุงใส่นี่ไปก่อนนะใส่ถ้วยไปก่อน ทำแค่ถ้วยเดียวก็พอแล้ว หลาน คนเดียว คนโตก็จะกินสักคำสองคำครับผม นี่ฮะกะทิราดเขา แล้วเราก็มาทำไอ้นี่ฮะข้าวเหนียวมูนเลยครับ น้ำใส่ไปหน่อยครับ เอาให้มัน หวานๆเลยครับ ไม่ต้องหวานมากเท่าไหร่เอาพอดีพอดี ข้าวเหนียวเมื่อเช้าได้นึ่งไว้เยอะฮะนึ่งใส่บาตรแล้วก็เหลือไว้กินด้วยฮะ หวานพอแล้ว บางคนก็ชอบหวานวันนี้ก็มี เติมไปหมดเลยก็ได้ พอเดือดดีแล้วเราก็ปิดไฟครับผม ไฟแล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่เลย เรารอให้ข้าวเหนียวเขา ดูดพวกกะทิพวก น้ำตาลลงไปก่อนนะเดี๋ยวเขาจะเป็นตัวขึ้นมา เด็กฮะก็อยากกินไปทั่วเนาะ เดี๋ยวเรามาปอกมะม่วงกันครับ ตาล ให้สิ นี่คนกินครับผมเมื่อคืนนี้อยากกินเนี่ยมาแล้วเนี่ยคนกิน <laughs> ทำข้าวเหนียวมูนให้กินลูก มะม่วงนี่เราก็ปลูกเองฮะไอ้ น้ำดอกไม้สีทองฮะ มาแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวรอให้มันนี่กันลูก รอให้มันเซ็ตตัวก่อนคนนี่ลูกคนนี่คนกลับล่างขึ้นบน คนข้างล่างขึ้นบน ให้มันโดนลมมันจะได้เป็นตัว นั่นแหละนั่นแหละ มะม่วงพอมันแก่แล้วเราก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้ครับ มะม่วงสุกน่ากินไหมฮะ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ใส่จานก่อน เริ่มเป็นตัวแล้วฮะนะ พอมันเริ่มเย็นมันก็จะเริ่มแข็งตัวครับผม ถ้วยเดียวนี่ก็กินทั้งวันแล้ว
ของข้างมือ
เสร็จแล้วเราก็เอากะทิราดครับผมกะทิที่เราทำโรยหน้าเมื่อกี้ฮะ เราจะกินเราก็ราดไปฮะ แป้งเยอะไปนิดนึงแต่ก็อร่อย นี่ครับ ข้าวเหนียวมูนกินกับมะม่วงสุก ชิมดิเป็นไงบ้างรสชาติ ลอง ให้คนอยากกันครับเมื่อคืนนี้อยากกินมากๆ ระวังร้อนเนี่ยเป่าเด้อ ร้อนนะ ยังไงอร่อยไหมอร่อยไหม <laughs> หายอยากครับวันนี้งั้นแค่นี้ก่อนนะครับผม ร้อนเนี่ยเป่าเด้อ ไม่อ้วนทนไหวนะอย่างเงี้ย <laughs> แล้วจะกินข้าวเช้าได้ไหมเนี่ย น้องตั้นกินไม่เป็นเหรอลูกกินเป็นไหม ไม่เป็น ข้าวเหนียวมูนกินไม่เป็นเหรอ อร่อยอะตาย ให้พี่ตันกินคนเดียวเลย เมื่อคืนนี้อยาก <laughs> ทำให้กินตอนเช้าครับ